เข้าสู่ช่วงกับข้าวพนักงานกันค่ะทุกคนวันนี้ก็ตามกระแสเลยค่ะ
เมนู
ซุปผักค่ะทุกคน จริงๆอ่ะเมนูวันนี้ที่เขียนไว้อ่ะเป็นผัดพริกแกงผักบุ้งใส่หมูสามชั้นค่ะทุกคนภาพหมูเหมยก็รู้ค่ะว่าแว้นมอไซค์กันไปซื้อผักเพิ่มมาค่ะ
ดูส
เพื่อเราจะทำซุปผักใส่ผักกาดจองค่ะทุกคนแล้วก็เห็ดเข็มทองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เห็ดหูหนูค่ะ แล้วก็ดอกผักกาดค่ะทุกคนแล้วก็เห็ดชิเมจิด้วย แล้วก็ผักบุ้งค่ะทุกคนพอหั่นทุกอย่างเสร็จแล้วก็เอาไปลวกค่ะ ถามว่าเคยทำไหมบอกเลยว่าไม่เคยทำแล้วก็ไม่เคยกินมาก่อนค่ะพนักงานเหมยบางคนเป็นคนลาวเหมยถามว่าเคยกินไหมบางคนยังไม่รู้จักเลยทุกคนเลยเขาบอกร้านเขาไม่เคยกินเพราะเขาอยู่ลาวใต้เมนูนี้เป็นของลาวฝั่งภาคไหนไม่รู้อะวันนี้จะทำผัดพริกแกงหมูสามชั้นเนาะหมูสามชั้นซื้อมาตั้งสิบโลทุกคนเลยใส่แม่งไปด้วยค่ะพริกก็เอาไปคั่วมาแล้วมีพริกหอมแดงกระเทียมแล้วก็ขิงค่ะทุกคนคั่วเสร็จแล้วก็เอาไปปั่นค่ะที่ทำมันนึกรสชาติไม่ออกเลยแต่ได้กลิ่นขิงอ่ะทุกคนมันหอมตีขึ้นมาเลยค่ะแล้วเขาบอกว่าปรุงแค่สองอย่างน้ำปลาร้าคุณเหมยค่ะแล้วก็ผงชูรสแค่นั้นเลยใส่น้ำปลาร้าไปทั้งหมดสองขวดค่ะทุกคนแล้วก็ผงฟุ้งฟิ้งนี่ใส่ไปเยอะพอควรเพราะว่ากลัวไม่นัวค่ะคนก็บอกเห็นซุปผักเหมยแล้วใส่หมูใช่ไหมคนบอกว่าทำไม่ถูกไม่ควรใส่อีกคนนึงบอกเรียกตำรวจมาจับคุณเหมยเลยให้มันจบจบซื้อมาแล้วอ่ะทุกคนแล้วก็มันก็ใส่ไปลูกน้องเหมยก็จะได้โปรตีนได้ไขมันด้วยใช่ไหมจะกินแต่ผักก็ไม่ได้หรอกทุกคนนั้นก็ใส่งาคั่วค่ะแล้วก็ถั่วป่นนะทุกคนใส่ไปโลกว่าๆได้เลยอะถั่วที่เราลวกไว้ก็เอาใส่ตะกร้าสะเด็ดน้ำอย่างดีค่ะแล้วก็เทใส่กะละมังได้เลยหมูแม่งเยอะกว่าผักอีกทุกคนตำรวจมาแล้วซุปผักที่นี่ใส่หมูผักมันน้อยไปค่ะเหมยก็เลยบอกให้ยายเอากะหล่ำมาลวกใส่ด้วยค่ะทุกคนว่ามันเหมือนซุปผักหรือซุปหมูทำง่ายมากเลยทุกคนพอเหมยกินแล้วอร่อยมากค่ะแต่พนักงานเหมยบอกว่ารอบหน้าไม่ต้องใส่หมูนะเพราะว่าขี้เกียจเคี้ยวหมูค่ะอยากกินผักเหมยก็เลยกระซิบใส่หูพนักงานเบาๆค่ะทำแดกเองเถอะรอบแรกนะเหมยให้อีกายมันชิมก่อนนะอีกายบอกอร่อยมากเลยพี่อร่อยตรงหมูสามชั้นนั่นแหละนะอีกายมันชอบหมูลูกน้องเหมยวนตักจนหมดกะละมังนะทุกคนอร่อยค่ะสรุปแล้วอยากกินก็มาตักได้เลยค่ะยังไงก็พอแน่นอนกะละมังใหญ่ขนาดนี้วนตักกันจนหมดอะบอกเลยซุปผักมีแต่หมูค่ะ
เขา ตอน